ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ยามมื้อเช้านะครับของมื้อ วันอังคารนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วันอังคารที่สามสิบนะครับเนาะ ครับวันอังคารที่สามสิบนะครับมื้อนี้แอดจะมาลงแนวทางลาวพัฒนาต่องวดนะครับ ครับเพราะว่าท่านอาจารย์ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเพิ่งจะวางสาย คุยกันแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ แอดก็จะวางแนวทางต่อนะครับ ครับเลขของท่านอาจารย์นะครับเพิ่นให้มา รอบนี้เนาะครับเนาะ แตกคักแตกแน่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนา ครับท่านอาจารย์กระซิบบอกอยู่แล้วนะครับเนาะพี่น้องเข้าฟังอยู่ในคลิปนะครับคงจะรู้นะครับว่าเลขไปยังไงมากไดนะครับเนาะ ครับเพิ่นบ่อยากให้ แอดประกาศออกมาว่าเป็นเลขผู้ใดนะครับขอแต่ว่าเป็นเลขของท่านอาจารย์ก็พอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับลาวพัฒนานะครับงวด เมื่อคืนเนาะครับเนาะ เลขติดนะครับมีหนึ่งมีสี่มีศูนย์มีสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มีหนึ่งมีสี่มีศูนย์มีสองวิ่งที่สี่กับสอง ครับอาจารย์เน้นให้ก็คือสี่สอง สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ อาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะ อ่ะรอบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาตามต่อกันอีกนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นจะให้เลข ชุดนี้นะครับออกมาแต่ง ต่อหวดก็บ่เป็นหยังเพิ่นบอกไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าอาจจะมี โค้งสุดท้ายของเพิ่นอีกก็ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาแต่ว่าท่านอาจารย์บอกว่านะครับอย่าเว้าหลายเนาะครับเนาะตัวเลข มาจากไสนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้องคงจะรู้ดีเนาะครับเนาะพี่น้องเคยติดตามมา ครับเพราะว่าโดนแล้วนะครับที่แอดบ่ตามนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับเพิ่นก็ ถ้าบ่มั่นใจเพิ่นบ่ส่งมานะครับต่อไปเนาะครับเนาะงวดใด เห็นแอดลงก็แปลว่ามา งวดใดบ่เห็นลงก็แปลว่าตัวเลขของเพิ่นบ่มานะครับเพิ่นบ่ ปล่อยออกมานะครับพี่น้องซี่ อ่ะรอบนี้นะครับ สิมาตัวใดนะครับพี่น้องซี่เอาจังค่อยมารอชมไปนำกันนะครับ ครับวันที่ ของวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับลาวพัฒนา ครับ ออกวันพุธเนาะครับเนาะ ครับต่องวดของวันพุธนะครับ วันพุธที่ สามสิบเอ็ด สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับพี่น้องซี่ เอาสีสิ้นเดือนไม่แล้วนะครับพี่น้องซี่ ครับลาวพัฒนานะครับ ครับเลขมีที่มานะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขมีที่มา อ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดก็บ่แน่ใจคือกันว่าเป็นหยังคือมาไวแท้เนาะครับเนาะ เพราะว่าบางที่อาจจะมีการซับขาหลอกหรือว่าจังใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแต่ท่านอาจารย์บอกว่านะครับเนาะ ครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพิ่นจะโทรมาด่วนนะครับ เอาเลขวินนะครับพี่น้องซี่เลขติดนะครับเนาะ เอา เลขติดนะครับ <laughs> อยากกระเขียนไปว่าถือตัว ครับเลขติดนะครับพี่น้องซี่ ครับมีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ดมีสองนะครับพี่น้องซี่เอามาแล้วนะครับ เอางวดที่แล้วนะครับพี่น้องซี่ สี่โตนะครับ มีหนึ่งมีสี่มีศูนย์มีสองนะครับ เขาตรงๆเขา แบบโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากบรรยายนะครับย่ำเขาก็เขาคักย่ำหลุดก็บ่มีจักโต เอาเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาเฮาดอกพี่น้องซี่ครับอยู่นำเพิ่นไป เอาสิมีโชคมีหมานไปนำเพิ่นนะครับพี่น้องซี่ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองเจ็ดนะครับเอามีอยู่แค่นี้นะครับ ครับพี่น้องเฮาอยากวิ่นกันเอาอยู่ในนี้ก็มีตัวที่บ่มา เพิ่นบ่ได้จับให้นะครับก็มี สองศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ อเวียงจันทน์นะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ เอาเพิ่นก็ดีใจอยู่ว่าพี่น้องเฮาโชคมันนะครับ ครับรอบนี้ก็มีอยู่แค่สามคู่นะครับพี่น้องซี่ แต่ท่านอาจารย์เน้นย้ำอยู่นะครับว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่นจะโทรมาให้ เซียนนาดีด่วนนะครับแล้วก็ให้รีบลงคลิป ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจังใดเนาะพี่น้องซี่ เอาพี่น้องเฮาก็รอ ติดตามไปนำนะครับพี่น้องซี่ ครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆด่วนๆของแอดเนาะครับเนาะเวลาลงจะพี่น้องเฮาก็จะได้ ทันกันนะครับเนาะยามเบิ่งเวลาลงคลิปบางท่านก็ว่าหาบ่เห็นเนาะครับเนาะ หาบ่เห็นเพราะว่าบ่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับพี่น้องซี่ก็เลยบ่เห็นนะครับ เอาขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนนะครับสำหรับรอบนี้ก็ เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนกับลาวพัฒนา เลขมีที่มานะครับของท่านอาจารย์อเวียงจันทน์นะครับ สวัสดีครับ